มาดูในเกมนี้ครับ ดูช็อตนี้ครับฮาแลนด์ดูให้ดีนะครับ หมุนวนอยู่ยังไงมีช่องปาดออกมา Chiesa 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 ยังไงซอมมาตาเจ้าเก่าซอมมาตาหลุดมาแล้ว ลาคัวก็มาดิลาคัวก็มาดิยังไงเลี้ยงจี้มาลาคัวทิมไม่โดน เจอกุลลิบยังไงโอ้โหสามด่าน ยังไงดึงกลับเข้ามาแหวกมาตรงกลางยังไงพ่อคุณเอาจนได้ดิครับ โอ้โหจากซ้ายมาขวาเลยนะครับ สาวกฟีฟ่าโมบายห้ามพลาดกันเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาแพ็คราคาดีๆ มีที่นี่ที่เดียวนะจ๊ะ Inback เพจสำหรับคอเกมฟีฟ่าปลอดภัยถูกทะลุมิติ เปิดมานานกว่า สิบ ปี ยืนยันจากเพจที่มีผู้ติดตามกว่า ห้าแสน คนนะครับ เปิดบริการทุกวัน รับเติมในระบบ ไอ ดี Pass สะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจ ไม่มีประวัติโดน refund ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีใบเสร็จรับประกันเต็มจำนวน ไม่เคยทิ้งลูกค้า รับผิดชอบทุกเคสนะครับ สนใจกดที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับ หรือจะแอดไลน์ก็ได้นะครับ แอด Inback Termgame มีแอดด้วยนะครับ อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง inchch ของเราด้วยนะจ๊ะอ้อเกมอื่นก็มีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inchch สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยู่กับกิจกรรม headtohead เช่นเคยนะครับ ก็จะเป็นการรีวิวตัวนักเตะนะครับสำหรับ Key Player ในคลิปคลิปนี้นะครับ ก็เอาของดีมาฝากกันสักนิดนึงนะครับ ก็จริงๆแล้วนะครับ นักเตะตัวเนี้ยเป็นนักเตะตัวที่น้องๆขอมาให้ทำคลิปให้นั่นเองนะครับ ก็พอไปลองเล่นดูแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่าเออ มันน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากเฟเดริโก Chiesa นั่นเองนะครับ ถ้าผมออกเสียงผิดต้องขออภัยนะครับ ก็ให้มาเป็นนักเตะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด นะครับ ในตำแหน่ง แอล ดับเบิลยู นั่นเองนะครับ boost ที่ให้มานะครับ เป็น boost ของการควบคุมบอลนะครับ แล้วก็เป็นนักเตะของทีมยูเวนตุสนะครับ แล้วก็สัญชาติอิตาลีนั่นเองนะครับ เท้าที่ถนัดนะครับ ให้มาเป็นเท้าขวานะครับ ขวา ห้า ซ้าย สี่ นะครับ stamina นะครับ อยู่ที่กันที่ เก้า ช่องนะครับ แล้วก็ skill move ใช้ได้ สี่ ดาวนะครับ ราคานะปัจจุบันตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบเจ็ด เอ็ม ปลายๆนั่นเองนะครับ มาดู stat ไส้ในกันสักนิดนึงนะครับ ไปกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ stat นี้เป็น stat ที่ยังไม่ได้บวก boost นะครับ ก็มีการเล่นความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ความเร็วการวิ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ การเลี้ยงลูก หนึ่งร้อยห้าสิบสอง การควบคุมบอล หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับ แล้วก็ agility ความคล่องแคล่วว่องไวอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าโอ้โห น่าแปลกใจทีเดียวเลยนะครับสำหรับ โอ วี อาร์ แค่นี้ให้มาความเร็วแบบนี้นะครับ เลี้ยงบอลแบบนี้ ความคล่องแคล่วว่องไวแบบนี้ ถือว่าน่าจะเป็นนักเตะตัวที่แบบตัวเล็กๆคล่องๆ รวดเร็วประมาณนั้นเลยนะครับ แล้วก็จบสกอร์นะครับให้มาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ พลังยิง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เลยนะครับ โอ้โห ยิงแรงมากนะครับ แล้วก็ลูกยิงไกลนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ การคุมตำแหน่งหาช่องก็ถือว่าโอเคด้วยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด สำหรับลูกกลางอากาศนะครับ การหม่ง แปดสิบสาม นะครับ กระโดด jumping เก้าสิบสาม สำหรับลูกกลางอากาศคงจะต้องตัดนะครับ เพราะว่าสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรด้วยนะครับ work rate ดีนะครับ บุกสูง รับกลางนั่นเองนะครับสำหรับ skill แฝงนะครับ ให้มามี สาม อย่างนะครับ ก็คือยิงประตูจากที่ไกลนะครับ เลี้ยงเร็วนะครับ แล้วก็ยิงไซก้อย โอ้โห ออกแนวเป็นแบบว่าตัวเล็กๆจี๊ดๆเลี้ยงบอลเร็วไปกับบอลที่ดีคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันในคลิปนั่นเองนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าจี๊ดจ๊าดได้ใจแน่นอนนะครับสำหรับเฟเดริโก Chiesa นั่นเองนะครับ มาครับ ตอนนี้เราก็เข้ากันมาอยู่ในเกมแล้วนะครับ ผมก็ยังอยู่ในเสื้อของอาร์เซนอลเช่นเคยนะครับ บุกจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิมนั่นเองนะครับสำหรับ line up ที่ผมใช้นะครับ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง วาย นะครับสำหรับ Chiesa ก็ยืนฝั่งซ้ายนะครับ แอล ดับเบิลยู นะครับ ลงมายืนเป็น แอล เอ็ม ได้ไม่เป็นไรนั่นเองนะครับสำหรับบทวิเคราะห์ค่าความสามารถของ Chiesa นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปคุยกันท้ายคลิปนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่อยากจะรู้ว่าในมุมมองของพี่ มองว่าการ์ดนี้เป็นยังไงก็ดูคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับ บอกได้คำเดียวเลยนะครับว่าทีเด็ดเลยนะครับ ราคาดีด้วยนะครับ บอลตอนนี้อยู่ที่เวลาให้มาครับ Chiesa ดูครับสัมผัสแรกๆเลี้ยงจี้ขึ้นมาโอ้โหดู speed ครับเป็นไง อันนี้ติดเทรนให้ด้วยนะครับสามสิบปีดปาดูความคล่องแคล่วว่องไวค่อนข้างที่จะปีดปาดเปรียวได้ดีมากนะครับคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับดูจังหวะแรกก่อนนะครับโดนโดนปั๊มไว้ จังหวะนี้ทีมผู้มาเยือนครับจะได้สวนขึ้นมาบ้างบาเรล่าครับตักเข้ามาตรงกลางให้มาครับอยู่ที่เลวปาดออกมาไม่ดีครับลูกนี้ติดซาลิบาให้มาตรงกลางครับที่เอ็มบัปเป้ปาดออกมาเอาละครับ Chiesa จะได้ speed ไปขอลอง speed ไปหนึ่งทียังไงยังไม่ไปครับยึกยึกยักยักอยู่เอายังไงดีนะครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้ตัดเข้าในจะลองยิงไหมมีจังหวะจะได้ยิงโอ้โหติดมิลิเตาไม่งั้นได้สับแล้วนะครับจังหวะทีมผู้มาเยือนจะได้สวนแล้วครับอยู่ที่แมสซี่เลี้ยงจี้ขึ้นมาปาดเข้ามาครับเบนเซม่าเบนเซม่านะเบนยังไงไปไม่ได้ครับติดเวลาให้มาครับ Chiesa Chiesa speed ครับเอาเดี๋ยวมาซี่มาเลยครับโอ้โหแมสซี่ยังกดไม่ทันนะครับเอาตัดเข้าในมาสวยครับลูกนี้ตัดเข้ามายังไงเจอกับลามหนีมาได้จังหวะนี้จะเอาทั้งหนึ่งทีซัดลูกนี้ยังไงโอ้โหดูพลังยิงแล้วดูความแรง โอ้โหยิงแบบโหดจัดโหดจริงเลยนะครับ ลูกนี้ดูนะครับระยะไกลพอสมควรนะครับสับด้วยขวาเข้าไปลูกนี้โอ้โห โอ้โหเนี่ยของดีเลยนะครับที่ผมบอกนะครับใครที่มีกำลังซื้อตัวนี้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจทีเดียวเลยนะครับมาดูจังหวะนี้ครับทีมผู้มาเยือนให้มาครับบักโจ มาที่เวอร์รัตตี้ครับ มาครับยังไงครับอยู่ที่เบเมอร์ให้มาครับเรียว ปาดออกมาที่เดวี่เดวี่มาครับ บังหวะนี้มาที่บาโจบาโจไงมาเจอยังไงจะลามลามยังไงให้มาครับโรนัลดินโญ่เลี้ยงจี้มาครับ ยังไงเอ่ยปาดไหมตรงไหนมามีครับซ้ายมีขวามีให้มาตรงกลางที่ฮาแลนด์ฮาแลนด์เห็นแล้ว Chiesa วิ่งมาแล้วยังไง speed มาเจอกับลามจังหวะนี้ดึงเข้ากลางยังไงโล่งๆยังไงพลิก โดนลุมสองครับ แต่ยังได้เป็นลูกเตะมุมอยู่นะครับ จังหวะนี้บอลอยู่ที่เฮอร์นองเดส เฮอร์นองเดสให้มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลมาครับตรงกลางยังไงไปไม่ได้ติดแมสซี่ให้มาครับเบนเซม่าเล่นชิงกันอยู่จังหวะนี้ปาดออกมาแมสซี่เจอกับ Chiesa ครับ Chiesa ยังไงโอ้ดึงหลอกเข้ากลางมาสวยครับลูกนี้เบนเซม่ามาได้ไหมยังมาได้จังหวะนี้ยังไงให้มาตรงที่ขวาแมสซี่ทิ่มออกมาจังหวะนี้ยังไงเบนเซม่าปาดเข้ามาโอ้โห เอาเอาโอ้โหดูคุกคิกหน้าประตูผมเกือบไปเหมือนกัน ดีนะครับหมดเวลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับมีหนึ่งประตูจาก key player ของเราไปแล้วนะครับลูกนี้มาที่เบนเซม่าให้มาบาเรล่า คืนมาที่บาโจ มาที่เวอร์รัตตี้ครับให้มาครับแมสซี่ปาดออกขวามาที่รามรามปาดออกมาเลยครับแมสซี่เหลียงจี้ขึ้นมาจังหวะนี้เจอกับชล็อตเดอะเบกยังไงอ้าวเหลียงจนออกเลยเดี๋ยวพ่อคุณ ได้เป็นลูกตั้งเตะนะครับ แวนเดอร์ซาหวดขึ้นมาที่ key player ของเราครับยังไง Chiesa พลิกได้ไหมยังได้อยู่เวล่าปาดออกมาสวยครับไปแล้ว Chiesa speed มาเจอเวอร์ติตัดเข้าในมาเหมือนเดิมเลี้ยงจี้มาครับโดนลุมไหมยังไงโดนลุมสองยังหนีมาได้ยังไงโอ้โหปาดเข้ามาก่อนเจอสองด้านครับยังไงเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางยังไงโอ้โหโดนปั๊มไว้ครับ พยายามจะปั้นให้นะครับ Chiesa แต่จังหวะนี้ลูกนี้หลุดมาครับอยู่ที่แมสซี่ปาดออกมาทางขวาเลี้ยงจี้มาปาดเข้ามายังไงโอ้โห แล้วเป็นนะเป็น สไลด์ลูกนี้เข้าไปครับ เสียใจเลยลูกนี้โอ้โห เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเวลายังพอมีเหลือครับฮาแลนด์ให้มาที่วิเอล่าปาดออกมา Chiesa Chiesa พยายามจะไปดึงเข้ากลางมาครับเลี้ยงจี้ขึ้นมาครับยังไงเอ่ย ตัว stamina ก็ถือว่าโอเคนะครับยังไม่ค่อยเหลือน้อยสักเท่าไหร่ยังพอมีแรงเอายังไง Chiesa ลูกนี้มีช่อง Chiesa ดึง Chiesa ซัดลูกนี้โอ้โหเกือบไปครับประตูยังปัดออกไปได้เกือบไปเหมือนกัน ได้เป็นลูกเตะมุมนะครับ หมุนหาช่องยิงจนได้ครับจังหวะเมื่อกี้นี้ลามให้มาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ยังไงไหลขึ้นกันมาเปเล่เปเล่ให้มาสล็อตเตอร์เบคคืนไหมคืนมาที่ Chiesa Chiesa ขอซัดไกลๆไหม Chiesa หมุนอยู่สวย Chiesa ซัดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ แล้วเป็นฟิเดริโก Chiesa ครับโอ้โหลูกนี้ ลูกยิงนี้ขอให้บอกเลยนะครับคมจัดคมจริงเลยครับลูกนี้หมุนมาครับหลบมาสองแล้วซัดลูกนี้เข้าไปโอ้โห เอาละครับสองประตูไปแล้วนะครับ สองหนึ่ง ยังไงเอ่ยลูกนี้เกมนี้จะมีแฮตทริกไหมสำหรับ key player ของเรา Chiesa จังหวะนี้เดวี่ยังไม่ออกนะครับให้มาไบเลล่าบาเลล่ายังไงโดนแย่งไหมอยู่ที่เดวี่เดวี่หมุนอยู่ครับเวลาก็เผาไปเรื่อยๆจะหมดแล้วนะไลเอาทิมออกมาเวอร์รัตติทิมออกมาขวาแมสซี่ไปขวาสุดนู่นเลยครับมีมาเติมที่รามตักเข้ามาติดเออร์นงเดสอย่าให้ออกเอาละครับ Chiesa speed มาเลยครับยังไงปีดไหมยังไงจีดมาโอ้โหวิ่งตามมันมาเป็นขบวนครับตามไม่ทันเอาดิครับด่านต่อไปเป็นมิลิเตายังไงเอายังไงดีมีเตาไม่เข้าใช่ไหมลูกนี้เลี้ยงจีมาตัดเข้าในมาพลิกมาพลิกมายังไง Chiesa แฮตทริกไปดีครับโอ้โห เรียบร้อยเลยครับ เจอ Chiesa ลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหลากมาจากแดนของตัวเองเลยนะครับแล้วจังหวะดูครับปาดเข้าในยึกยึกยักยักแล้วซัดด้วยขวาโอ้โห จบแบบนี้เกมนี้เป็นของผมแน่นอนครับสามประตูต่อหนึ่งของดีเลยนะครับตัวนี้นะครับจีจัดได้ใจทีเดียวเลยนะครับยิงนี่ถือว่าเด็ดเลยนะครับ มาดูจังหวะสุดท้ายครับจะได้หรือเปล่าให้มาครับเบอร์นาโดซินวายังไงโดนทิ่มไว้เออน้องเดชปาดคืนกลับมายังเก็บได้ที่เบนเซม่าพลิกมาจังหวะนี้เลยเอาซัดลูกนี้โอ้โหแต่ก็ไม่น่าจะทันแล้วนะครับ เป็นสามประตูต่อสองโอ้โหลูกนี้ไม่จับเลยครับเรอัล น่าจะจบด้วยสกอร์นี้นะครับแล้วก็มี แฮตทริกของ key player ของเราด้วยนะครับอย่าเพิ่งรีบเปลี่ยนไปไหนนะครับเดี๋ยวผมมีช็อตดีๆของ Chiesa มาให้ดูกันด้วยนั่นเองนะครับ มากันที่จังหวะแรกครับเวล่าให้มาครับ Chiesa Chiesa เจอกับเดอะบอยโอ้โหมาดิครับความเร็วปี๊ดขนาดนี้อ่ะวิ่งตามมาเลยยังไง Chiesa เลี้ยงจี้มาเจอกับรามพลิกได้ไหมยังไงตรงกลางมีช่องปาดออกมายังไงยังปั๊มได้อยู่ลูกนี้ Chiesa กดด้วยขวาเรียบร้อยนี่ครับ ลูกยิงนี่ยิงขอให้บอกเลยนะครับบางทีปัดได้แต่มันอาจจะปัดไม่พ้นนะครับเพราะก็ยิงแรงเหลือเกินนะครับ ดูลูกยิงนะครับแต่ละลูกนี้ปัดได้เหมือนกันนะครับแต่มันไม่พ้นมาดูจังหวะนี้ครับปาดออกมายังได้อยู่ที่เวลาให้มา Chiesa ตัดเข้าในครับสไตล์เดิมๆเลี้ยงจี้มาตรงไหนมีหนีวิเอลี่มาได้ยังไงขวาลูกนี้โอ้โหยิงแบบนี้ คมจัดคมจริงแรงจัดแรงจริงเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวไม่ใหญ่นะครับตัวเล็กๆนะครับประมาณแบบว่าคล่องๆนะครับรวดเร็วทันใจดีนะครับแล้วยิงดูดิครับโอ้โห มาดูจังหวะในเกมนี้ครับเอ็มบัปเป้ให้มาฮาแลนด์ปาดทะลุช่องมาสวยเลย Chiesa Chiesa ยังไง Chiesa ปาดมาหนึ่ง Chiesa หนีได้ไหมยังเจออีกด่านหนึ่งหมุนอยู่ Chiesa เอาหนีมามีช่องยังไงปาดออกมาซ้ายโอ้โห มุมแคบๆก็เอาดิพ่อคุณแกเอาจนได้ครับโอ้โหลูกนี้แต่งองค์ทรงเครื่องปาดไปปาดมาครับโอ้โหกองหลังเห็นแล้วปวดหัวทีเดียวนะครับปาดบื้อเข้ามากดด้วยซ้ายมาดูในเกมนี้ครับฮาแลนด์ฮาแลนด์ให้มาครับโรนัลดินโญ่เลี้ยงจี้ขึ้นมาหน้าประตูมีนะครับยังไง Chiesa อยู่ฝั่งนู้นเลยไกลๆยังไงให้มาตรงกลางก่อนทิมออกมาไปเล่ต่อมา Chiesa Chiesa เรียบร้อยนี่ครับบอกให้แบบนี้จบสบายโอ้โหหาช่องโคตรเจ๋งนะครับ บอกเลยนะครับจังหวะนี้ Chiesa ไปอยู่สุดทางทางซ้ายนู่นเลยนะครับยังปาดมามีช่องโล่งๆยิงโอ้โห เหลือรับประทานครับมาดูจังหวะนี้ครับวิเอล่าให้มาครับ Chiesa ครึ่งสนามครับยังไงเลี้ยงจี้มาเจอกับโซคราเตสทิมมาก่อนยังไงปาดออกมาเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ให้มาขวานี่เลยครับโรนัลดินโญ่ Chiesa อยู่ไหน Chiesa อยู่นู่นเลยนะครับตักไปไกลๆโล่งๆ Chiesa เอาดึงบอลลงยังไงดึงคาฟูหลงไปแล้วไกลๆเรียบร้อยไหมโอ้โห ยิงแบบนี้ จะเอาอะไรไปเหลือแล้วจ๊ะ โอ้แกยืนอยู่ถูกจุดเลยนะครับมุมนั้นไม่มีใครประกบเลยนะครับ มาดูในเกมนี้กันต่อฮาแลนด์ให้มาตรงกลางมาที่เอ็มบัปเป้ให้มา Chiesa Chiesa เจอกับซอมบอต้าก็มาดิเลี้ยงจี้มายังไงซอมบอต้าก็มาดิยังไงยังไงปาดมาหลุดมาได้ยังไงเลลาคัวลาคัวก็หลงยังไงซัดลูกนี้โอ้โหดูดิครับ ของดีของเด็ดขนาดไหนนี่เทนสามสิบให้มาเป็นร้อยสิบหกเลยนะครับ ใครเอาไปเล่นติดเทนสามสิบนี่ถือว่าเด็ดทีเดียวเลยนะครับจีจาดได้ใจจริงๆนะครับ มาดูในเกมนี้ครับดูช็อตนี้ครับฮาแลนด์ดูให้ดีนะครับหมุนวนอยู่ยังไงมีช่องปาดออกมา Chiesa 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 ยังไงซอมมาต้าเจ้าเก่าซอมมาต้าหลุดมาแล้วลาคัวก็มาดิลาคัวก็มาดิยังไงเลี้ยงจี้มาลาคัวทิมไม่โดนเจอกุลลิบยังไงโอ้โห สามด่านยังไงดึงกลับเข้ามาแหวกมาตรงกลางยังไงพ่อคุณเอาจนได้ดิครับโอ้โหจากซ้ายมาขวาเลยนะครับเลี้ยงเป็นมือมือเลี้ยงหลบกลวยยังไงไม่รู้นะครับดูครับดูเขาทำแหวกสองก็มาดิโอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิป headtohead คลิปนี้นะครับ key player ของเราก็คือเฟเดริโก Chiesa นั่นเองนะครับก็จริงๆแล้วนะครับผมไม่ได้ลองเล่นเลยนะครับตัวนี้นะครับพอดีมีน้องๆขอมานะครับก็เลยไปหาซื้ออัดคลิปให้นั่นเองนะครับก็พอไปลองเล่นแล้วพูดได้คำเดียวเลยนะครับว่าติดใจเลยครับของดีต้องบอกต่อเลยนะครับตัวนี้นะครับจี๊ดจ๊าดได้ใจมากนะครับเอาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวก่อนเลยนะครับย้ำว่าความคิดเห็นส่วนตัวนะครับสำหรับบทวิเคราะห์นะครับความเร็ว speed โอ้โหจี๊ดสุดๆแล้วบวกได้ skill แฝงเลี้ยงเร็วเข้าไปอีกนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลดีไปกับบอลได้ดีคล่องแคล่วว่องไวมากนะครับตัวเล็กๆคล่องคล่องโอ้โหแล้วลูกยิงทีเด็ดเลยนะครับยิงดียิงหนักมากนะครับยิงแรงมากนะครับแล้วก็ลูกยิงไกลก็ถือว่าโอเคเลยจี๊ดจ๊าดได้ใจคุมตำแหน่งหาช่องโคตรโอเคเลยนะครับแล้วก็สำหรับลูกโหม่งนะครับคงจะต้องตัดนะครับเพราะว่าการโหม่งการกระโดดส่วนสูงไม่โอเคเลยนะครับเพราะว่าตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็กระโดดก็ไม่ค่อยจะสูงสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เพิ่มมาด้วยจาก skill แฝงที่เป็นจากยิงประตูจากที่ไกลเลี้ยงเร็วแล้วก็ยิงไซก้อยถือว่าโอเคเลยนะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับใครที่อยากจะมองหา แอล ดับเบิลยู ตัวแบบราคาไม่แรงมากนะครับพอจับต้องได้นะครับตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผมการันตีได้นะครับของดีของเด็ดจริงๆนะครับสำหรับเฟเดริโก Chiesa นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าถูกใจกด subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยก็ดีนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของผมนั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้คงต้องไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ